สวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะกับมุกระมุพ่อช็อปผาา้าสาวลาไตหรือว่าช่องเมนน้องแคนาคือเก่าแต่ทุกคนเมื่อนี้กะเป็นเวลาตอนตีหาเนาะปากำลังหนึ่งเขาและค่ะเมื่อนี้จะพาเอฟซีทุกคนไปหาเห็ดเนาะโบโูว่าจะใดหรือบอ่อเพราะว่าฝนบโตกลายวันแล้วพี่น้องมีแต่ความหอนมีแต่แดดแบบว่าความแห็งแรงเนะาะโบโูว่าจะใดหรือบ่อมาบิึงน้ำกันเนาะว่าเมื่อนี้จะใดเห็ดบอ่อเนาะอันนี้ก็คือหนึ่งเขาเนาะ จริงอะต,ตววออวอวืวหนึ่งแต่ตีสี่แล้วหมวเขาอึ้งแหงพี่น้องไอหัวอึ้งแหงจักจักหัวจักหม้อหนึ่งนวมันอึ้งใ่กันเนาะปกติแล้วถามมันบบอึ้งมันแบบหนึ่งเพราะนานมันก็จะสุกเนาะอันนี้ผ่านไปจะสองโมงละเผื่อดังไฟติดยังนูนี่นานนั่นแหละใช้เวลานานนี่เป็นการหนึ่งเขาจะน่านมาเออ,อแล้วทีล่ละ ใส่กันตัวคูกาเปิดประตูนแน่คูกาตอนนี้ไก่จะหกโมงแล้วตีห้าครึ่งแล้วตื่นไปเสอะแต่ว่าเขาหนึ่งจุกอย่างเงี้ย จะไปเห็นกล้วยมันจะไปเห็นกล้วยมันก็ว่าอืมลีเล่เลยมือเดียนจะได้คอนเทนต์เพราะมือนดี้ฮฝุดนึกับห้าวท่านฝืนหนึ่ง สงสัยสิบได้คอนเทนต์มือนี้เฮ็ดบนนาสิอันนึนกับได้เฮ็ดบ่มีคอนเทนต์บึงหมอกหมอกฝนฝนกับโบโตกนี่ทีตอนนี้ก็หาหอดปลาเฮ็ดแล้วเนาะทุกคนแต่ว่าบัวบเได้เฮ็ดบ่มึอนี้เนาะเพราะว่าฝนโบบตกหลายวันแล้วฝนโบบตกสามสี่วันแล้วเนาะมันก็นจะค่อนข้างที่จะแห้ง ตอนนี้ออกมากันหลายคนอยู่เนาะแต่เวลาไปหอดป่าเนี่ยอาจจะคนจะล้าค่ะคนี้อีกเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่าจะได้เห็ดบอกพี่นนองขนตกแห้งม่เดลไทยคลิปํำกัน้าผ้าหัวขน,นตกแห้งมาเดลไทยนะ ขุนขยาเขาใจชสิค่นะขัวแมงกุจีแมงอีแมงแมงแมงกีนูนนี่แมงกุจีคุนปราก,กุใจสิาดอยากเขา